น้ำทุกคอยเปรตนั้นขี้ไม่ออกห้าวันกู พี่ลึกกึกคือ ไม่ต้องมูบาดไล่เรื่องนะกูนึกกูนี่ เกิดมาเป็นกูกูนึกว่าเพื่อนในประเทศไทยนี่กูไม่จำเป็นกูนุ่งใคร กว่าป้าม่อมแต่ว่าใครไปไปบ้านกูกูไม่แรงกูไม่ไม่ยุ่งใคร กูอยู่แต่กูนุกนุกกูนี่ อืม แต่ทองนี่นุกจังจริงมึงนะเออจนกูนุกว่าเพื่อนนี่ กูเดินเดินกูนึกนึกเลยกูเห็นดูกูว่าเพื่อนในประเทศไทยเออ ให้ใครไปบ้านกูตามได้กูไม่แรง ใครโชว์ตามกูในวัดปากเปรกไปทางไหนกูไม่บอกการเปรตกู วันนั้นกูหนังสั้นดงนัวโรคใครไปถึงทำอะไรอะพี่ทอง กูว่าขึ้นพราว มันกูเกลียดเราหนังสั้นดองมันตามมาทำไมไรล่ะแกเปรตอะ มึงเข้าตามพระต้องใช่ต้องใช่ไรล่ะมึงเห็นหนูกูขึ้นดองอยู่แล้วนี่กูขึ้นครอบอยู่แล้วนี่ตามมาทำไมไร ว่าป้าวันนั้นกูปีนพลาวอยู่พอดีมาพลามพลาม ทำไมไรอะว่าขุดบ่อ มึงขึ้นพราวนี่เออ แกโกมาแล้วคนนั้นขุดบ่ออีแม่มึงปะนันเออไว้แม่มึงอะไรไว้ยากูเอ้า กูแหลมมั่วดีแหละทอง เออ